มันมันต้องเปิดแดดไหม เฉินต้องสามโมงโอ้โห มามาเดี๋ยวโอเคเข้าช่วงในการที่จะเปิดเกียร์แล้วตอนนี้คือแบบนั่งฟาร์มาชั่วโมงกว่า เออเยอะมาก โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องผมนะครับ KnomJeeb นะครับผมผมจะมาเปิดกาชา ด้วย ผมจะมาเปิดกาชาเกียร์คริสต์มาสด้วยหนึ่งพันด้วย หนึ่งพันรูบี้นะครับผมอ่าดูกันครับว่าว่าว่าผมจะได้อะไร นี่ครับตอนนี้ผมก็ stream อยู่นะครับผม stream เปิดการ stream เลยนะครับผมอ่า <laughs> ไว้พอเลยให้แช่ง เฮ้ยไม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดเพลงพ่อแม่กดอินใช่ไหม จัดไป ตื้อดูตื้อดู เปิดครั้งแรกแบบเปิดแบบชิวๆเลย เอ้ยเปิดชิวๆไปเลยจัดไป เฮ้ยเปิดมาทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอเคกระดิ่งได้อยู่ เออเออกระดิ่งได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย คิดมันห้าอันครับคิดมันห้าอันอ่ะเออ คิดมันห้าอันอ่ะเฮ้ย ไม่ดองผมก็ดีอยู่นี่หว่ากระดิ่งตั้งสามอันอ่ะเออมาอีกครั้งหนึ่งมาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เฮ้ย กระดิ่งสามอัน <laughs> เฮ้ยต้นไอดีเริ่มต้นมันโคตรดีเลยนะเว้ย โอ้โห เอาได้หกอันจะไม่โม้เลยโอเค เฮ้ยแต่ผมได้ห้าอันแบบ แบบ มันเยอะอะผมอู้กระดิ่งมาสองเลย เฮ้ย โอ้เจ็ดดาวไม่มาวะ <laughs> เจ็ดดาวไม่มาวะ เจ็ดดาวไม่มาวะแต่ได้แต่ได้กระดิ่งผมโอเควะผมโอเค กระดิ่งผมห้าแล้วนะผมสุ่มสองรอบผมได้กระดิ่งห้าอันนะอ๋อ โอเคมาอีกรอบหนึ่งมา โอเคมา ขอกระดิ่งก็ได้กระดิ่งกระดิ่งมาสิบสักสิบอันเลยก็ได้เอ้า เออไม่ขอเยอะละกระดิ่งสิบอันไปเลย เราได้เคลียร์อาวุธมาโอเค ถ้าจะบอกนะเนี่ยได้เคลียร์คิดมาทีเดียวโอเคได้กระดิ่งอยู่สี่สี่จุดสองหกหกหกหนึ่งหกสองจุดสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เฮ้ยโอ้โหได้เกียร์นี่แบบ โอ้ย อะไรวะได้ได้เจ็ดดาวแต่แบบเป็นเจ็ดดาวที่แบบ เจ็ดดาวที่แบบ เจ็ดดาวที่แบบอะไรอ่ะอะไร เอาหนึ่งได้ไหม โอเคมาสุ่มอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเพลงเฮ้ยใครใครจะใครจะลองเปิดเปิดเพลงเปิดเพลงพ่อแม่กอนอินดูครับผมยังเปิดได้เลยว่ะ ใส่เอลซ่าได้นะ คนละผมไม่มีเอลซ่า เอ้ยเกลือแล้วอันนี้เกลือแล้ว ใส่ให้กันวินพี่เอ้ยจัดไป โอเคเพลงจบแล้วอ่ะ เพลงจบแล้วว่ะ แป๊บนึงรอบสุดท้ายรอบนี้เกลือ รอบนี้เกลือรอบนี้เกลือเดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่า ผมว่าผมอะไรนะ ผมว่าพี่เกลือเพราะเพลง อุ้ยเออว่ะเกลือเจ็ดดาว ไว้เดี๋ยวเปิดต้องเปิดต้องเปิดให้สุดละเปิดมาแล้วขนาดนี้ละ เปิดต้องเปิดให้สุดละ โอเคเอาใหม่รอบสุดท้าย คือได้เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นผมก็ ก็โอเคมั้งแต่เป็นเกียร์เจ็ดดาวที่แบบเออ เออ ช่างมันละ เพลงจบแล้ว <laughs> อิตาลีหมด จริงเพลงหมดปุ๊บแบบ โอ้โหหมดจริงว่ะ เออไม่ได้แล้วอ่ะ เออหมดแล้วอ่ะดวงหมดแล้วอ่ะ ดวงหมดแล้ว ดวงหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะมาดูมาเช็คเกียร์ก่อนว่าได้อะไรบ้างได้เกียร์คิดมาอาวุธสองสามชิ้น ช่องกลางอีกเท่าไหร่ ไตพัง เฮ้ยอี ได้เกียร์ช่องกลางอีกสองสามชิ้น ต้องสุ่มให้เพลงอยู่ตอนแรก เฮ้ยได้กระดิ่งมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ยได้หกอันโอเค ได้เรดาร์มาอีกอันหนึ่ง โอเคป่ะวะ มันโอเคป่ะพันพันรูบี้โอเคป่ะวะ โอเคป่ะ ได้กระดิ่งเยอะจริงนะได้กระดิ่งโอเคอยู่นะหกชิ้นไม่แย่เลยนะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงโอ้อิตาลีหมดแล้ว อิตาลีหมดแล้วอิตาลีหมดแล้ว มันโอเคปะ เค โอ โอ มั้ง ถ้าเป็นเจ็ดดาวชิ้นอื่นมันน่าจะโอเคเนาะถ้าเป็นเจ็ดดาวริมหนาเป็นอาวุธเป็นป้องกันนี่น่าจะโอเคก่อนเนาะ เกลือกับผมแน่นอน มันโอเคปะวะ ตอนนี้ผมช่างผมคิดอยู่ว่ามันโอเคปะ คือคิดถามตัวเองตอนนี้แบบ มันไม่เจ็ดดาวจริงนะแต่แบบเป็นเจ็ดดาวที่แบบ ไม่เป็นช่องอาวุธวะ เออเรียวหนาทำไมไม่เป็นช่องอาวุธวะ ถ้าเป็นช่องอาวุธมันน่าจะดีกว่านี้อ่ะอืม ลองดูค่า ค่านี่เหรอ ค่านี้ เห็น <laughs> เห็นท่าได้สองชิ้นยังไม่พูดเลย อืม ถ้าว่ามันเป็นไอดีเริ่มต้น มันก็โอเคนะ อืม เหลือแค่เรนเจอร์ ผมว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ ไม่แย่มั้ง แล้วก็ดอง ดองรอแสนหมื่นในตานี้ เปิดหนึ่งพันแล้วเปิดพันสอง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าเปิดพันหนึ่งโอเคแล้ว ดีมากแล้วครับ อืม ผมว่าอย่างนั้นแหละ ดีแล้ว ดีแล้ว ไม่ต้องเปิดกันนี้แล้ว ถ้าเปิดกันนี้เกินละ เออ เติมเลย เออ ไอดีน่าไปต่ออยู่นะ สองวันนี้อดทนไว้ ผมเปิดแปดร้อยได้กระดิ่งสามชิ้นจะร้องไห้ โอ้ยตายแล้ว ได้มาหกชิ้น ใส่ได้หกตัว เอ้ย คุ้มอยู่หรอก แล้วเอาตัวนั้น ถ้าสมมติผมได้เซลลี่หมากรุกเนาะ ก็เอาเกียร์เจ็ดดาวเรดาร์ไปให้เซลลี่หมากรุก อืม ใส่ตัวกันบิน ได้อยู่ได้อยู่นะ เออ เรนเจอร์ค่อยว่ากันอนาคตนะ โอ้โห เพลงพ่อแม่หมดไง เพราะเพลงพ่อแม่หมดอะ หมดอิทธิฤทธิ์ไง ตอนแรกเปิดมาอย่างดีอะ <laughs> ได้เกียร์เจ็ดดาวปุ๊บอย่างเน่า เออ เดี๋ยวต้องดูชุดก่อน ดูชุด ดูชุดตรงนี้ อุ้ย พลังชีวิตเจ็ดสิบเปอร์ หก เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้าเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าสามห้า สี่ร้อย สี่ร้อยยี่ สี่ร้อยกว่าเปอร์เลยนะ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อย สี่ร้อยเปอร์ พลังชีวิตสี่ร้อยเปอร์ อู้ ตัวนี้ก็เกือบสี่ สี่ร้อยป่ะ ตัวนี้ หก อาวุธเหรอ โจมหนึ่งพันหนักไป โจมตี โอ้ย แต่ถ้าได้เกียร์อาวุธมันก็ยัง เกียร์อาวุธมันน้อยไปอ่ะ ผมว่านะ สามชิ้น สามชิ้นน้อยไปป่ะปะ อืม ตอนนี้ชั่งน้ำหนักอยู่ คือดูอยู่ว่าจะเปิดเพิ่มไหมหรือว่าไม่เปิดเพิ่ม แต่ว่าถ้า ถ้าเปิดเพิ่มผมคิดว่าน่าจะเกลือ ผมว่าพอดีกว่า เก็บไว้ เอา เอา เอาเพชรไว้เปิดเรนเจอร์ดีกว่า อืม ตอนนี้เกียร์โอเคแล้วแหละ อืม โอ้ช่องกลางเลยเหรอ พันสี่ช่องกลาง อืม โอเค ผมว่า เดี๋ยว เดี๋ยวต้องปิดคลิป ต้องปิดคลิป โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับในการเปิด หนึ่งพัน รูบี้นะครับ มันก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้แย่ เพราะว่าบางคนอาจจะเกินกับผมก็ได้ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ โอเค ได้ ได้ปิดคลิปได้แล้ว <laughs> ปิดคลิปอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ปิดคลิปเป็น stream ว่ะ พรุ่งนี้ stream ไหมครับ น่าจะ stream นะ น่า น่าจะ น่าจะ น่าจะนะ น่าจะ stream แต่ว่าเมื่อกี้เอาคลิปปิดคลิปไง <laughs> เอาปิดคลิปไง เดี๋ยวแบบไม่ ไม่มีที่ปิดคลิปลงอ่ะ ผมขอปิดคลิปยังไงก่อน เออ อืม ผม หนึ่งพันรูบี้ไม่แย่นะ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ ไม่แย่ ได้กระดิ่งหกชิ้น ถือว่าไม่แย่อยู่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ เราก็ได้เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นบางคน <laughs> อืม ขิงจองของจริง <laughs> เฮ้ย แต่ว่าเสียดาย มันเป็นเจ็ดดาวที่ตกแต่งอ่ะ น่าจะเป็นอาวุธอ่ะ น่าจะเป็นช่อง ช่องอาวุธหรือไม่ก็ช่องป้องกันนะ ถ้าเป็นลิวนาดมาแบบเสียดายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ถือว่าผมยังได้เกรดเจ็ดดาว ถือว่าเริ่มต้นได้สวย อืม อันนี้ผมก็อยากเติมอยู่นะ ผมว่าผมเติมโอเคเลยแหละตอนนี้ เอ้า ไม่ใช่แปดเก้า เก้าเก้าเดี๋ยว อืม เก้าเก้าใช่ไหม เก้าเก้า เก้าเก้า อืม ไม่ใช่จะต้องปิด stream วะเนี่ย เพื่อ เพื่อเปิดแพ็คอะไร <laughs> เพื่อเปิดแพ็คอะ ตอนนี้ ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ใน wallet อะ <laughs> คือตังค์มันอยู่ในธนาคารไหมตอนนี้แบบ แบบแต่มัน มัน มัน คือก็จะเปิดให้เห็นอยู่หรอก แต่แบบ ผมว่าทำคลิปดีกว่า ผมเอาตอนนั้นทำคลิปดีกว่า โอเค stream นี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยกันนะครับ เออ ประมาณนี้กันเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมน่าจะมาอยู่หรอก พรุ่งนี้น่าจะมาอยู่ น่าจะเป็น ไอ ดี สองมั้งละ ที่น่าจะ stream น่าจะเอา ไอ ดี สองมา stream เล่นขำๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณวันนี้ก็ stream ขอบคุณวันนี้ที่มาดู stream นะครับผม ซึ่ง ไอ ดี ก็ โคตรเสียดาย ไอ ดี หลัก ไม่เติมแพ็คใหม่จบละ โอเคครับ สำหรับ stream วันนี้ก็สนุกมากเลยครับ สำหรับในการเปิดกาชาเกียร์ในวันนี้นะครับผม อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณ donate ห้าบาทจากคุณ อ่า อ่า นั่นแหละครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ขอบคุณมากเลยครับผม แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดู stream นะครับผม แล้วก็เจอกัน คลิปหน้าครับ แล้วก็เจอกัน stream หน้าครับ พรุ่งนี้ผมน่าจะมา stream อยู่นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ